เป็นจัดโปรแบบให้เด็กได้เรียนได้มี iPad ได้เรียนเลยค่ะ ลงโปรแกรมไปแล้วค่ะนู่นค่านี่พอสุดท้าย เสียไปประมาณ 3,000 กว่าแล้วเขาก็บอกว่าให้จ่าย 3,000 เป็นค่ายืนยันพอหนูโอนไปปุ๊บเขาก็บอกว่า ให้หนูโอนไปอีกทีนึงก็คือ 5,000 เลยเขาบอกว่าหนูอะโง่เอง ไปเชื่อเขาเอง ได้หนูไม่อยากให้ใครต้องมาเจอเคสแบบหนูอีก
อืม
เพราะว่ากว่าจะเก็บตังค์ได้มันนานมากเลยพี่จนแบบหมดบัญชีเลยอะอยู่ได้หลายเดือนเลยนะพี่โอ้พันกว่า สั่ง iPad ค่ะ
อืมซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่ามันราคาเท่าไหร่
เขาบอกว่า990ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นโปรโมชั่น
แบบเขาเป็นจัด ใช่ค่ะเขาแบบเป็นจัดโปรแบบให้เด็กได้เรียนได้มี iPad ได้เรียนอะไรประมาณนี้แล้วคราวนี้หนูก็เลยถามเขาว่ามีปลายทางไหมเขาบอกว่าถ้าปลายทางก็ต้องโอนครึ่งหนึ่งก่อนหนูก็เลยโอนไป แล้วคราวนี้หลังจากนั้นเขาก็บอกว่ามีค่าลงโปรแกรมอะไรเงี้ยเขาก็ให้หนูเพิ่มโอนเพิ่มไปอีก 1,300
อืม
แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าค่า ลงโปรแกรมไปแล้วค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยเขาก็เอามาเพิ่มพอสุดท้าย เสียไปประมาณ 3,000 กว่าแล้วแล้วคราวนี้รอบสุดท้ายหนูก็เลยบอกว่ารอบนี้ลงรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะที่ต้องจ่าย เขาก็บอกว่าให้จ่าย 3,000 เป็นค่ายืนยันหนูก็โอนไปพอหนูโอนไปปุ๊บเขาก็บอกว่า ให้หนูโอนไปอีกทีนึงก็คือ 5,000 เลยหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่มีแล้ว ตอนแรกอะตอนที่หนูจ่าย 3,000 ไปแล้วอะหนูบอกว่าขอคืนได้ไหม อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ค่ะเขาบอกให้หนูไปหายืมคนอื่นอะพี่ตอนแรกก็แบบเสียใจนะคะแต่ว่าหนูก็ยังไงหนูเป็นคนที่แบบไม่คิดทำร้ายตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าหนูก็คิดว่าสำหรับบางคนถ้าเขามาโดนอย่างหนูอะ เขาอาจจะจบชีวิตเลยก็ได้หนูไม่อยากให้ใครต้องมาเจอเคสแบบหนูอีกไม่อยากให้ตังค์แค่นี้มาทำลายอนาคตคนอื่นอะหนูก็เลยลงคลิปเตือนก็ต่อไปก็ต้องแบบปรึกษาผู้ใหญ่ให้มากกว่านี้เพราะว่าเขาก็ต้องพบเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนแล้ว
อืม
ทำอะไรก็ต้องห้ามคิดคนเดียวค่ะแล้วก็ต้องไตร่ตรองอะไรให้ดีก่อน เขาอะเป็นญาติโทรให้นะคะตอนนั้นหนูไปเรียนเขาบอกว่าโทรไปแล้วคราวนี้บอกว่าให้คืนเงินเขาบอกว่าหนูอะโง่เอง ไปเชื่อเขาเอง
แบบเราเป็นเด็ก
มันเสียใจอยู่แล้วพี่เพราะว่ามันเป็นตังของเราเองด้วยแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็เป็นความรู้สึกที่มันหน่วงมาก ไม่อยากคิดอะไรให้ปวดหัวนะคะแต่ว่ามันก็คิดอะ
อืมอืม
เพราะว่ากว่าจะเก็บตังค์ได้มันนานมากเลยพี่
อืมหนูเก็บตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
แบบถ้าอย่างหนูเก็บไปหนูก็ต้องเอาไว้แบบค่าเรียนแล้วหนูก็ยอมโอนค่ากินไปด้วยพี่แบบจนแบบหมดบัญชีเลยอะ
ก็คือมีทั้งเงินเก็บแล้วก็เงินที่เราเอาไว้กินขนมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อยู่ได้หลายเดือนเลยนะพี่โอ้พันกว่าหนูก็อยากจะบอกเขาว่าแบบ เขาอะอยู่กินอยู่สบายก็จริงแต่ว่าความสุขอันแท้จริงเขาก็ไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้วอะค่ะ มัน สบายสบายอยู่ในความทุกข์ของคนอื่นอะ
อืม แล้วที่เขา
มาหลอกเด็กด้วยความที่เขาแบบสนใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แทนที่จะสนับสนุนเด็กอะไรเงี้ยก็ทำให้มาเด็กบางคนก็ต้องมาจบชีวิตเพราะอย่างเงี้ยพี่เด็กที่เขาเรียนดีๆเด็กที่เขาอยากแบบได้อยากมีอะไรจริงๆอะ พอคิดทางไม่ออกเขาก็ต้องมาจบชีวิตกับคนแบบนี้อะเสียตังค์ไปกับคนแบบนี้อะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ